ใหม่วะ
มีตังค่าขนมเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ย มึงใครวะ
ผมชื่อตั้งครับ
ตั้งไหนวะเอาเป็นว่าพวกกูคุมป.4/2
ตั้งไหนวะ เออ
แล้วมึง
สวัสดีครับ
ตั้งอะไรวะ มึงอะไรตั้งวะ
ตั้งแต่วันวาดอยู่โรงเรียนยุพราชกูมาเรียนอยู่ที่นั่นได้หนึ่งไตรมาสปีก่อนอาละวาดโดนให้โอวาทย้ายโรงเรียนไปสองทีเพราะไม่มีมารยาทชอบทะเลาะวิวาทชอบใช้อำนาจชอบแอบหนีเที่ยวไม่มีใบอนุญาตวันก่อนมีคนมาห้ามกูกูเลยบอกว่ามึงพลาดแล้วก็ต่อยองคชาตมันเด็ดยิกหมาทำมาแล้วตัดหน้าทำมาแล้วเด็ดหญ้าทำมาแล้วเดินบนถนนไม่ใส่ผ้ากูก็ทำมาแล้วเถียงโครทำมาแล้วจับโงทำมาแล้วกังฟูเรียนมาแล้วเดินไปผลักมาสคอตหนีกูนี่โคตรจะเก่ากูท่องกอไก่ขอไข่ในแบบของกูพวกขอคนขอควายแม่งต้องชิบหายถ้าคิดจะบวกกับกูต่อประตักปักเตนมึงโดนพอสำเภาล่องมึงลงโคขอระฆังฟาดมึงเต็มหัวทหารจะมึงปรับทัศนคติถ้าไม่เชื่อมึงก็ลองดู
เชี่ยมึงกล้าบอกว่า
แต่คนสุดท้ายที่ลองอ่ะโดนกู จุดไฟราดน้ำมันแบบสุดใจอยากรู้มากเรื่องกูมึงเข้าไปเว็บมวยปล้ำแล้วขุดไปเดี๋ยวตะโกนด่าสุดไม่ปากของมึงอ่ะอุดไปยืนด่ามึงจนรถไฟฟ้าเลิกวิ่งกูเดินกลับบ้านแม่งโคตรจะสุดไกลมึงกำลังจะตายมึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่ะวอดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมันต้องมีเพราะว่ากูน่ะอันตรายพกสีขาวไปทุกที่วาดเป็นทางม้าลายอยากจะข้ามตรงนี้กูต้องได้ข้ามเห็นไหมว่ากูน่ะอันตรายพูดไม่ออกเลยที่หน้ามึงมีจุดจุดจุดมึงไม่เก่าแล้วเหรอทำไมมึงจุดจุดจุดเงียบดิตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอ่ะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอทำไมจุดจุดจุดอ่ะพูดไม่ออกเลยที่หน้ามึงมีจุดจุดจุดอ่ะ มึงไม่เก่าแล้วเหรอทำไมมึงจุดจุดจุดอ่ะเงียบดิตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอ่ะจุดสีแดงซะด้วยหน้าผากมึงมีแต่จุดจุดจุด
สุดยอดที่มึงพูดมานี่จริงปะเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ